นี่เดี๋ยวจะสาธิตวิธี ล้างจมูก ให้น้อง น้องณัฐา ฟืดฟาดฟืดฟาดเป็นหวัดมีน้ำมูก ใช่ไหมคะ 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 อืม ฟืดฟาดนิดหน่อย ใช้แบบนี้เลยสลิง ดูดน้ำเกลือเต็มเต็มหลอด นี่ ไหน มาเร็ว เงยหน้าหน่อยค่ะ อือ อ่า แบบนี้ เก่งมาก <laughs> เดี๋ยวก็ชิน แรกๆก็งองแงนิดนึง หลังๆก็ อ่า เก่งมาก แรกๆก็มีกลืน กลืนน้ำเกลือลงไป ทำอย่างนี้ก็น้ำมูกก็จะออกมาเยอะ เกลี้ยง เกลี้ยงกว่าใช้ลูกลูกยางแดง อ่ะเร็วลูก อ่า เสร็จแล้ว เก่งมากเลย อืม ถาเก่งจังเลยลูก ทีเดียวลูก ข้างละสองทีเนาะ จะได้โล่งๆเนาะ อ่า อีกทีเดียวค่ะ อีกทีเดียวค่ะ อือ เสร็จแล้ว แค่นี้เอง เสร็จแล้ว ล้างหน้าหน่อย อืม อืม โอ้ขอบคุณนางแบบคนเก่งมาสาธิตให้ดูนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ดูนมตั้งเต้าเลย <laughs>